โอ้นะครับ ตรงนี้แหละที่เพิ่นบอกว่า อุโมงค์ใต้ดินทะลุความเจริญนะครับ หรือว่าทะลุเมืองหลวงนะครับ นี่ เป็นอุโมงค์เดินไปนะครับ พี่น้อง แต่ว่าป๊าดแต่แปลกหูแปลกตามากๆครับเบิ่ง โอ้ เห็นแล้วอึ้งครับพี่น้องแบบนี้ ให้บอกครับพี่น้องข้างๆผมนี่ ความเจริญของเมืองไทยนะครับ ก็คือทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ นี่คืออุโมงค์ทะลุความเจริญนะครับ ทะลุเมืองหลวงสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ baokileng ก็อยู่ที่นะครับ พี่น้องถนนพระราม พระรามสี่นะครับ พี่น้อง อันนี้ก็คืออยู่ตรงแยก แยกหัวลำโพงแมนน่าจะแมนแยกหัวลำโพงนะครับ พี่น้อง เพราะว่าอยู่หน้าวัดหัวลำโพงนะครับ และสถานที่แห่งนี้นะครับ baokileng ก็มาอัปเดตสถานที่ความเจริญความศรีวิไล ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ความเจริญความศรีวิไลของเมืองกรุงเทพให้พี่น้องได้รับชมครับ จุดนี้ตรงนี้นะครับ คือเพิ่นบอกว่า มีอุโมงค์ใต้ดินลึกประมาณสามสิบเมตรนะครับ ข้างหน้าผมนี่นะครับ อุโมงค์ใต้ดินลึกประมาณสามสิบเมตรทะลุเมืองหลวงนะครับ อุโมงค์ยาวมากเพิ่นบอกนะครับ ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ baokileng กะสิพาพี่น้องไปพิสูจน์นำกันว่าแม่นจริงบ่นะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าวัดหัวลำโพงนะครับ ถือว่าความเจริญของเมืองไทยนี่ สามารถทำอุโมงค์ใต้ดินทะลุถึงเมืองหลวงนะครับ เพื่อบรรเทาบ่ให้เกิด การข้ามถนนเยอะนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุลด จาก คนข้ามถนนเอาไปเบิ่งนำกันว่ามีจริงบ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าวัดหัวลำโพงนะครับ พี่น้องก็ ตรงนี้ก็เป็นวัดเลยนะครับ นี่ โอ้คนหลายนะครับยามมื้อแลงนะครับ แต่baokilengก็ตรงนี้ก็มีบ่อนจอดรถ จักรยานนะครับ แต่ว่าทางลงแม่นตรงนี้นะครับbaokilengสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งว่า มีจริงบ่นะครับ ก็คือนะครับ คนไทยซ่อน อุโมงค์ไว้ใต้ดินทะลุเมืองหลวงนะครับ พี่น้อง คือตรงนี้นะครับก็มีนี่ครับ พี่น้อง ถนนพระรามสี่แบบสวยสะอาดมากๆครับ ตรงนี้คือถนนพระรามสี่แต่ตรงนี้คือเป็นวัด หน้าวัดหัวลำโพงครับ ตรงนี้เพิ่นบอกว่ามี อุโมงค์ ใต้ดินนะครับเขากี่แหล่งจะพาพี่น้องลงไปพิสูจน์นำกันนะครับ ว่ามีอุโมงค์ใต้ดินหรือบ่นะครับ อันนี้นะคือคือทางลงนะครับ เขากี่แหล่งเข้ามาตรงนี้นะครับ ลงแบบบันไดเลื่อนเลยสบายมากครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกันว่ามีจริงบ่นะครับ เมืองไทยซ่อนอุโมงค์ไว้ใต้ดิน ว่าความเจริญของเมืองไทยทำได้ทุกอย่างจริงๆครับ ตรงนี้ก็ลงมาลึกประมาณนะครับ สิบกว่าเมตรแล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะครับพี่น้อง ก็คือนะครับ M เอ็ม อาร์ ที นะครับ เอ็ม อาร์ ที วัดหัวลำโพง คนขายของก็มีนะครับพี่น้อง คนเต็มเลยนะครับ เมืองไทยที่ว่าสะอาดงามตานะครับ บ่ว่าสิเป็นสถานีรถไฟ รถยนต์ รถเมล์นะครับ เบิ่งครับพื้นเพิ่น คนต่อแถวแบบเป็นระเบียบมากๆครับ ว้าว
ไม่ได้พ่นเป็นควัน ให้เขา ตามท่อให้สิยาฆ่าแมลงลงท่อ
แต่ baokileng นะครับ สิพาพี่น้องก็คือไปอัปเดตอุโมงค์นะครับ ลงมาตรงนี้ก็เป็นนะครับ รถไฟใต้ดินนะครับ แต่ไปข้างหน้าเพิ่นบอกว่ามีอุโมงค์ใต้ดินนะครับ ทะลุเมืองหลวงหรือว่าทะลุความเจริญครับ โอ้ เอามาแล้วก็น่าทึ่งมากๆครับพี่น้อง แบบว่าบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับ ลงมาลึกประมาณสิบกว่าเมตรแล้วตอนนี้ น่าจะยี่สิบแล้วนะครับ เพราะว่าสองชั้นแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่แบบว่าสวยมากๆครับ เบิ่งประกอบด้วยป้ายโฆษณาเป๊ปซี่ทำแบบกลางใหญ่ๆครับ โอ้ น่าทึ่งมากๆคนเดินไปมาหลายหลายครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าด แต่เมืองใต้ดินของไทยนะครับ ขนาดทางไปนะครับพี่น้องนี่ นี่บ่ที่เพิ่นเรียกว่าอุโมงค์ใต้ดินทะลุเมืองหลวงนะครับ baokileng สิเดินไปบ่ฮู้ว่าสิพาพี่น้องขึ้นถึงไหนนะครับ ตรงนี้ก็มีลิฟต์มีสะพานลอยลงมาอีกนะครับพี่น้อง สำคัญนะครับ ลงมาข้างล่างขนาดนี้ยังเจอแบบนี้ครับ โอ้ ป้ายโฆษณาเต็มเบิดนะครับ มีจอติดผนัง ว้าว น่าทึ่งมากๆ แบบนี้ก็มีนะครับพี่น้อง ลึกขนาดนี้ครับเบิ่งป้ายโฆษณาเต็มเลย เต็มทุกมุมนะครับ ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ก็มีนะครับ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ ว้าว ก็มีตรงนี้ด้วย เพื่อความปลอดภัยคนไทยไม่เคยมองข้ามสิ่งนี้ครับพี่น้อง นั่นก็คือถังดับเพลิงนะครับ โอ้ ใต้ดินก็มีนะครับ คือว่าเตรียมความพร้อมมากๆครับ โอ้สิกล้าย่างไปอยู่นะครับพี่น้องแบบนี้ มาหรูหราแท้อุโมงค์ใต้ดินทะลุความเจริญ ว้าวลงมาตรงนี้นะครับพี่น้องก็รู้สึกว่า เย็นสบายเย็นมากๆคนเดินเยอะมากๆครับพี่น้อง นี่บ่เพิ่นว่าอุโมงค์ใต้ดินทะลุความเจริญ ให้เราอึ้งมากๆครับพี่น้องแบบนี้ก็มีนะครับป๊าด ไม่น่าเชื่อว่าคนไทยจะทำได้แบบนี้ ตรงนี้ก็มีลิฟต์พร้อมนะครับ เข้าลิฟต์ได้นะครับ ป๊าดแต่ลงมาบ่อนนี่สวยงามมากๆสีขาวสะอาดงามตานะครับ ขาวดูสะอาดสว่างไสวครับพี่น้อง แบบเรืองแสงมากๆสีขาว เปิดไฟภายพร้อม แต่ว่าคนเดินเยอะมากๆครับ ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มครับพี่น้อง โอ้นะครับ ตรงนี้แหละที่เพิ่นบอกว่า อุโมงค์ใต้ดินทะลุความเจริญนะครับหรือว่าทะลุเมืองหลวงนะครับนี่ เป็นอุโมงค์เดินไปนะครับพี่น้องน่าจะอยู่ใต้ท้องถนนพระรามสี่ เบิ่ง ป๊าด สวยมากๆครับว้าว เห็นแล้วตกตะลึงครับพี่น้องพื้นที่เพิ่นสะอาดงามตามากๆ เหลื่อมเมียบๆครับ โอ้แบบนี้ก็มีนะครับ อึ้งเลยครับพี่น้องเห็นแบบนี้ สุดยอดจริงๆครับไม่น่าเชื่อว่า เมืองไทยจะมีแบบนี้ครับพี่น้อง สำคัญนะครับลงมาลึกขนาดนี้ครับพี่น้อง คนไทยนี่บ่เคยมองข้ามสิ่งนี้แน่นอนครับพี่น้อง ขนาดอยู่ใต้ดินนะครับเพิ่นยังมีที่ว่าอุปกรณ์ safety safety หรือว่าอุปกรณ์ดับเพลิงนั่นแหละครับพี่น้องโอ้ ลึกขนาดนี้นะครับประมาณสามสิบเมตรก็ยังมีนะครับ ตรงนี้ก็ ว้าวพื้นเรือ โล่งใส มองลงไปเห็นข้างล่าง ทะลุมิติเลยแบบนี้ว้าว สวยมากๆครับ เป็นกระจกนะครับแต่ว่าเดินไปแบบสบายๆ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องอุโมงค์ทะลุเมืองหลวงแต่ว่าไปข้างหน้าผมนี่สิเป็นเมืองหรือสิเป็นจังไดนะครับห้างขายของห้างขายค้าเฮาก็ติดตามรับชมนำกันนะครับแต่ว่าป๊าดแต่แปลกหูแปลกตามากๆครับเบิ่งโอ้เห็นแล้วอึ้งครับพี่น้องแบบนี้เห็นบอกครับพี่น้องข้างๆผมนี่ความเจริญของเมืองไทยนะครับก็คือทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับนี่คืออุโมงค์ทะลุความเจริญนะครับทะลุเมืองหลวงข้างหน้านี่ก็สิเป็นนะครับขึ้นไปอีกเป็นห้างขายสรรพสินค้านะครับตรงนี้ก็คือมาสุดอุโมงค์แล้วนะครับอุโมงค์ยาวนะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับนับจากที่ baokileng ลงไปนะครับตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นบันไดเลื่อนแบบสบายสบายนะครับโอ้เป็นนะครับพี่น้องสามย่านมิตรทาวน์ว้าวขึ้นมานะครับพี่น้องเป็นร้านขายของไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับถ้าเขาขึ้นมาจากอุโมงค์นะครับโอ้ไม่น่าผมเห็นหลายช่องรีวิวว่าอุโมงค์ใต้ดินทะลุเมืองหลวงหรือว่าทะลุความเจริญนะครับเข้ามานะครับพี่น้องเบิ่งป๊าดเด้อเป็นห้างขายสรรพสินค้าแบบครบจบเลยนะครับมีทุกอย่างนะครับเสื้อผ้านะครับมีนะครับบิ๊กซีฟู้ดบิ๊กซีฟู้ดเฟสนะครับอ๋อมีบิ๊กซีด้วยนะครับแล้วก็มีนะครับพี่น้องเฟียวเฟียวฟาร์มาซีหรือว่าห้างขายยานะครับแต่ว่าคนเยอะมากๆครับมีทุกอย่างเลยแบบนี้ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะครับพี่น้องเพราะว่า baokileng พูดเบาจริงนะครับเพราะว่าเขาห่างครับป๊าดแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้นะครับพี่น้องนี่คืออยู่ชั้นใต้ดินนะครับลึกประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ baokileng ยังบ่ทันขึ้นข้างบนนะครับกำลังหาทางออกอยู่ครับพี่น้องโอ้โหทางออกตรงไหนป๊าดแต่มันน่าทึ่งมากๆครับพี่น้องอุโมงค์ใต้ดินทะลุความเจริญจริงๆแบบนี้ คนเดินหนาแน่นมากๆครับแต่ว่า baokileng นะครับสิออกก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นห้าง baokileng บ่อยากถ่ายปานใดนะครับนำห้าง หาทางออกก่อนครับพี่น้อง ก็เห็นได้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่ว่าเพิ่นบอกว่าอุโมงค์ ใต้ดินทะลุความเจริญเนี่ยมีจริงครับ แต่baokilengจะออกตรงนี้นะครับ นี่ก็คือมีเวลาปิดเปิดเพิ่นอยู่นะครับโอ้ แต่ตรงนี้นะครับเพิ่นบอกว่า เอ็ม ไอ ที อาร์ หรือว่า มิด ยี่สิบสี่ โซนนะครับหรือว่าเพิ่นเปิดตลอด ยี่สิบสี่บ่นะครับ ตัวตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ baokilengบ่ได้ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับbaokilengขึ้นธรรมดานะครับ อ๋อครับพี่น้อง ความเจริญของเมืองไทยทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับก็เห็นได้นะครับพี่น้อง นี่คือนะครับ สั้นใต้ดินหรือว่าห้างใต้ดินนะครับ สามย่านมิตรทาวน์ ออกมาก็จะเป็นหน้าถนนนะครับ หน้าถนนแบบนี้ โอ้ เต็มเลยนะครับพี่น้อง ทะลุความเจริญจริงๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับbaokilengก็อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมส่ำนี้นะครับก็เห็นได้นะครับจุดตรงนี้นะครับbaokilengเดินมาจากตรงนั้นวัดหัวลำโพงครับ กับเมืองไทยมีเมืองใต้ดินแท้นะครับพี่น้องหรือว่าอุโมงค์ ใต้ดินทะลุความเจริญจริงๆนะครับพี่น้อง ก็baokilengก็อยากนำเสนอให้คนทางบ้านหรือว่าคนทางต่างจังหวัดที่บ่ได้เข้ามากรุงเทพให้ได้รับชมนำกันนะครับถ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้baokilengทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บอยแบนด์มาเป็นแบบไอดอล